สวัสดีเพื่อนๆชาว Samkok Tactic M ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมครูกิจจากช่อง KrukritFocus ก็ มาทำคลิป ของการทำ quest หลัก ด่าน 51-5 นะครับ สู้รบเขาเตงกุนสัน ตอนนี้ผมพลังต่อสู้ 21.1 M นะครับผม เรามาดูกันเลย พอดีว่ามีเพื่อนๆที่ติดตามในไลฟ์สดบอกว่า ด่านที่มันเป็นเกี่ยวกับ tactic นะครับ สู้แนว tactic ช่วยทำคลิปให้หน่อย ก็เลยเอามาทำให้ดู เพลินๆนะครับ ด่านนี้เนี่ย เงื่อนไขก็คือจะกำจัดศัตรูทั้งหมด เริ่มส่งทีมตามหลักการเดิมนะครับ ทัพใหญ่เราส่งทีมหลักไปได้เลย ครับ ผมเอาซุนกวนเข้ามาใส่เล่นๆแทนจูลง แต่ว่าในด่าน tactic มันไม่ค่อยเกี่ยวไม่ค่อยสำคัญครับดูพลังเบื้องต้นก็พอละ ทีนี้ ในส่วนของมันส่งได้เราดูด้านขวานะครับเพื่อนๆถ้าเพิ่งเริ่มเล่น มันส่งได้ทั้งหมด3ค่ายก็หาค่ายไป2ค่ายตรงนี้อยู่นี่เลย ก็ส่งเรียงไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมอ้าวมันยังส่งไม่ได้อะ โอเค น่าจะยังส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมกดแล้วมันไม่ทำงานส่งทีมได้ตรงนี้ ทีม2นะครับทีมอะไรก็ส่งไปแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกันว่ากันหน้างานนะครับ ยังเลขทีมหนึ่งครับที่ส่งได้เดี๋ยวผมขอค่ายนิดนึงค่ายอยู่แมว อย่าถือสานะครับ ตามภาษาคนแก่ครับ ตาไม่ค่อยดี แป๊บ ได้ตรงนี้ทีม3ก็ส่งไปเลย โอเค ทีนี้เราเริ่มเลยนะครับ ผมเริ่มเลย เรามาดูเบสพลังพื้นฐานของศัตรูนะครับมัน quest มันคือให้กำจัดศัตรูทั้งหมด แต่ว่าเรามาดู base พลังพื้นฐานมี 12.5 16.5 แล้วก็ มีพลังมากสุดก็คือ 20.7 ทีนี้ วงเวทขอดูไอ้ มันมาอยู่ตรงที่เดียวครับ อันนี้ผมกดดูไม่ได้ช่างมันแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมเริ่มเลยดีกว่าแค่อยากดูแต่จริงไม่มีอะไรหรอกครับ วงเวทมันคงหมายถึงไอ้ ค่ายไอ้แปดทิศอะกระจก นะครับ ค่ายกลแปดทิศตรงนี้ถ้าเราเข้าไปเหยียบมันก็จะเพิ่มพลังอย่างนี้ไม่ได้มีอะไร ผมเริ่มเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา ทีนี้เรามาดูนะครับว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไรไอ้ทีมค่ายทัพหลักเนี่ยวิ่งเข้าไปมันก็ผ่านไม่ได้ครับ ติดประตูไฟ ทีนี้ก็มาดูว่า เราจะไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งอย่างที่บอกครับในการเล่น เกี่ยวกับแท็กติกเนี่ยศาลาพักม้าเนี่ยสำคัญสุดนะครับเข้าไปยึดก่อนทำให้เราเดินก้าวได้เร็วสมมตินี้เราเล่นประมาณว่าเน้นความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นศาลาพักม้าผมมีหลายจุดมาก ผมจะเริ่มแล้วกันแล้วก็ไอเนี้ยสำคัญแต่ตรงเนี้ย เนื่องจากว่ามันพลังมันน้อยครับ 12.5 16.5 ไอตัวนี้ 20 นะครับถ้าเพื่อนพลังไม่เยอะนะครับสมมติว่าพลังประมาณตีว่าสัก13อะไรเงี้ยก็ควรจะค่ายตัวนี้แล้วก็มายึด ไอ้กระจกแปดที่ตรงนี้ก่อนแต่ว่า ผม อยากจะ รีบเดินให้เร็วครับเพราะฉะนั้นพลังผมสู้ได้ นะครับผมก็เดินไปตรงนี้เลยไปศาลาพักม้าก่อน ครับตัวแรกเสร็จละ29อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ แต่ว่ามันคงเดินไปไม่ถึงนะมัน39นะครับแล้วพลังมัน 20.7 สูสีมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เรากลัวตายนะครับสมมติพลังเราตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้มากเหมือนกันนะครับแนะนำว่าตัวนี้รีบไปยึด ค่ายกลแปดทิศก่อน ผมเดินเลยแล้วกันนะครับ จริงๆมันเดิน2ก้าวเข้ามาถึงเราได้เลยนะครับถ้าเราพลังน้อย ครับควรจะต้องรีบไปยึดกระจกแปดทิศแต่ผมเดินออกมาเลย ครับเดินมาอย่างนี้ก็ได้ครับไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่ที่มีวงลมเนี้ยมันมักจะเดินได้2ก้าว1 2ก็จะยังไม่ถึงเรา ถ้าเดินไป1ก้าวมันมาถึงเลยนะครับสมมติว่าเรากลัวพลังเราจะแพ้นะครับอันนี้ผมชนะอยู่แล้วผมเลยเดินออกมาแล้วทัพใหญ่นี้เราไม่ต้องกลัวมันอ้อมตลบหลังครับ มันเป็นแค่วันเว ผมยึดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนก้าวเดินผมเพิ่มมา1ก้าวแล้วเนื่องจากการยึด ไอ้ ศาลาพักม้านะครับทีนี้ผมเริ่มสู้เลยแล้วกันกดไปเลยก็ได้ไม่ต้องซีเรียสมันผ่านอยู่แล้วครับพลังเราเยอะกว่าเยอะอย่างที่บอกพลังสูสีกันเนี่ย
มาเลย
ขนาดเราน้อยกว่าสักล้านหนึ่งเรายังน่าจะชนะเลยครับ
ที่เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
แต่สำหรับเพื่อนที่พลังน้อยกว่าเยอะสักหน่อยหนึ่งต้องอย่างที่บอกนะครับย้ำว่าไปเก็บกระจกแปดทิศก่อนยอมช้านิดหนึ่ง แต่นี่ผมต้องการความรวดเร็วผมเนี่ยเห็นไหมมันเดิน2ก้าว ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลัวตายเราควรจะไปยึด ย้ำนะครับต้องไปยึดกระจกแปดทิศก่อน แต่ว่านี้ผมดูแล้วว่าไม่น่าจะตายพลังผมน่าจะสูสีเพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนแต่ละคนนะครับว่าพลังของตัวละครเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ผมยึด ไปได้หนึ่งอันละ โอ้โหมากันเพียบเลย โอเค จริงๆผมอยากจะไป ยึดไอ้นั้นจังเลยโอเคผมถ้ายึดไอ้พวกนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้การเล่นเร็วขึ้น ไปไหนผมไปละ เรามากกว่านิดหนึ่ง 20.7 กับ 20.8 แต่ผมเชื่อว่าเราจะชนะนะครับ ก็เลยตีไปเลย พอเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าต่อไป เนี่ย สังเกตนะครับลดไปจุดหนึ่งไม่มีผลอะไรครับยังไงเรายังชนะ เราไปยึดศาลาพักมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มลุยละ ส่วนตัวนี้ ก็ไปเปิด พังๆเลยก็ได้ เพราะว่าเปิดสัญญาณเขาเนี่ยมันเป็นการเปิด ของไอ้ตัวไอ้นี่มันเป็นไฟนะครับ เขานี่จะเปิดประตูตรงนี้ ครับเพื่อเดินไปข้างหน้าต่อ แต่ว่าจริงๆผมอยากยึดศาลาพักม้านะ 1 2โอเคก็ตัวนี้ก็เดินหน้าต่อไปครับ เดี๋ยว9 เดือนเราบานเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มลุยยาวแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างที่บอกมันแวรี่ตามพลังเรานะครับถ้าพลังเราเยอะ
มาเลย
เราก็เดินไปยึดศาลาพักม้าลูกเดียวเลย
เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
แต่ถ้าพลังเราน้อยต้องรีบไปที่กระจกแปดทิศก่อน
สร้างความสงบสุขได้
อันนี้ผมอาศัยว่าพลังผมเยอะเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ายังไงก็เยอะกว่าศัตรูสักหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับ9 เดือนเราจะบานเบิกเลย โอเค ปึ้ม เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวครับจะเห็นละ เนี่ยครับ9 เดือนเราเป็น7 9เลยเนี่ยเหลือเลยนะครับ เหลือเฟือคราวนี้มันมีพอมาถึงขั้นตอนเนี้ย ก็จะมีหลักการง่ายๆครับก็คือ1อย่างที่บอกครับ แวรี่ตามพลังนะครับพลังน้อยไปเก็บรีบเข้าไปเก็บตรงนี้ก่อนเพราะว่าศัตรูแถวนี้มันไม่ได้เก่งมาก กับอีกอันหนึ่งก็คือมายึดหอสัญญาณไฟจะได้เปิดประตูเขาครับเพื่อไปเอาไอ้พวกนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ไปยึดแล้วกันเสียเวลาเดินหน้าฆ่ามันเพราะเรามี7 9แล้วนะไม่ต้องไปยึดไม่ต้องยึดแค่ไอ้พวกนี้หรอกครับ7 9เดินกันสบายครับ ฆ่าได้หมดทีนี้เราเดินไปทำอะไรดีเรามาเริ่มเลยผม เพื่อความรวดเร็วเพราะว่า ให้ดีเนี่ยถ้าเราไปยึดกระจก8ทิศถึงแม้เราคิดว่าเราชนะอยู่แล้วนะครับแต่การยึดกระจก8ทิศมันจะทำให้พลังเราเนี่ยเยอะกว่าศัตรูขึ้นไปอีกทำให้บางทีเราไม่ต้องมากดอย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบ ชนะแบบผ่านเลย เพราะฉะนั้นผมจะเดินหน้าตรงไปเก็บกระจก8ทิศแล้วนะครับ ขอสัญญาณไฟไม่ต้องซีเรียส ครับ ก็ลุยหน้าข้ามมันนะครับแถวนี้พลังมันน้อย ไปแล้วครับ ผมจะเลี้ยวเข้าไปละ เข้าสู่กระจก8ทิศ ไปทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ29เท่ากัน1 2ยึดอันนี้ก่อนยืนทิ้งไว้สักเทิร์นหนึ่ง ส่วนตัวอื่นเราเดินหน้านะครับไอ้นี่20ไอ้นนเดินเข้าไปไม่ได้ผม20กับ 20.7 จริงๆก็น่ายังชนะอยู่ ไปเลยแล้วกัน ฆ่ามันดีกว่า เนี่ยให้ดูนะครับพลังน้อยกว่า 0.7 แต่ผมเชื่อว่ายังชนะ9เราเยอะเพียบไปหมดนะครับ ข้ามไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าพลังเราจะลดลง 27 เหลือ 20.5 เห็นไหมเราลดลงหน่อยนึงแต่ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะว่ามันจะเท่าไหร่ก็ตามเดี๋ยวพอเรายึดไอ้กระจกแปดทิศได้พลังเราก็มหาศาลอยู่แล้วครับ อันนี้เราเดินไปหน้าไปนะครับเพื่อจะได้ไปปิดค่ายฐานตรงนี้ ไม่ต้องให้มันเกิดมา เนี่ย damage พลังต่อสู้เราเพิ่มขึ้นเยอะแล้วครับเป็น25แล้ว เดี๋ยวเราสบายแล้วครับ ผมเดินหน้าไอ้นี้ไปยึดให้หมดเลย1 2 3เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันต้องมายืนหยุดยืนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาให้มันหยุดยืนไปก่อนเดี๋ยวเธอหน้าพลังเพิ่มมหาศาลไอ้นี่ เดิน ไปครับผม9เราเหลือบ้านเบิดเลยครับ1 2เข้าไปยืนตรงนี้ก่อน ไปเจาะ โอ้โหมันเหลือเกินไปหน่อยไม่เป็นไรครับ พลังมหาศาลแล้วครับเดี๋ยวเราไม่ต้องสู้ครับ เราเดินทุบสบายๆ นะครับสังเกตพลังศัตรูนิดเดียวแหละครับ อันนี้ไปเปิดสัญญาณเลย1 2 3 4ไป แล้วก็ไอ้พวกนี้ไล่เดินทุบ เนี่ยพอพลังมันเยอะกว่าเยอะเราไม่ต้องเสียเวลาครับประหยัดมันก็ฟันเลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปกดอยู่ เคลียร์ให้หมด ผมจะลุยแล้วนะครับอันนี้เรารีบไปเดินปิดก่อนมันจะได้ไม่ต้องออกมา จบละจบหน้าที่ตัวนี้ละ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เรากดสัญญาณเลยครับสัญญาณไฟ เปิดประตู โอเคคราวนี้มัน ไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับหน้าที่มันหมดละ ก็จะเหลือ ตัวนี้เดินยาวแต่ว่า ผมขอเคลียร์จบไอ้นี้ก่อนไม่งั้น59ไม่เป็นไร โอเคคราวนี้ที่เหลือก็คือเดินลุยยาว ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดินยาวไปเลย ยาวๆไปครับ ไม่มีอะไรละเนี่ยก็เดินยาวๆไม่ต้องสนใจไอ้อุบายเลยก็ได้ครับเดินยาวๆไปอย่างเดียว แล้วไอ้นั้นมันอยู่ตรงไหนวะผมก็เดินไม่ได้ดูเลย ไอ้ตัวเปิด ตัวเนี้ยครับอ๋อสัญญาณไฟอยู่นี่ไปเลยนะครับ ค่ามัน แต่วันนี้ก็จบแล้วนะครับตัวท้ายละ เดินยาวๆก็จบละ1 2 3ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยในเวลา8รอบ ครับ ซึ่งถ้าดูแล้วด่านนี้ก็ไม่ยากนะครับอย่างที่บอกมี2เส้นทางพลังน้อย ไปเก็บ ครับในส่วนของกระจก8ทิศก่อนถ้าพลังมีพอๆหรือว่ามากกว่าไอ้ศัตรูก็ลุยอย่างนี้ได้เลยครับสบายๆโอเคนะครับก็ในส่วนของการบุกเว้นหลัก 52.1 นะครับก็เรียบร้อย ครับเมืองฮันตงนี่ครับ เมื่อกี้มัน 52.1 พอวะมันอาจจะผ่านมานะครับอาจจะ51อะไรอย่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนคลิปนี้เอามาทำให้ดูไว้เล่นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันจันทร์ก็น่าจะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ยังไงขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ